สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในคลิปประกวดพระสมเด็จนะครับในกลุ่มพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับซึ่งองค์ที่ท่านเห็นนี่จะเป็นองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับของพระที่ส่งมาทั้งหมดและเราให้ความลงรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวต้องมาแยกตามพิมพ์ตามเนื้อด้วยนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับพระนะครับส่วนพระที่ท่านได้ชมนี้จะเป็นกลุ่มที่เนื้อแตกลายสังคโลกครับ เดี๋ยวเราไปชมพระด้วยกันนะครับถึงความสวยงามทั้งหมดครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ พระเนี่ยครับเป็นกลุ่มพิมพ์สุโขทัยเลยนะครับแล้วก็ออกไปทางสุโขทัยกำแพงเพชรด้วยนะครับเห็นไหมหน้าเสี้ยมก็คือเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับอย่างนี้นะครับเวลาดูนี่นะครับ เกศทะลุซุ้มแบบผ้าซุ้ม ซุ้มหักมุมชัดเจนมุมอีกด้านหนึ่งขวามือเราซ้ายองค์พระนี่ก็คือจะเป็นโค้งสมบูรณ์นะครับฐานเขียงอันนี้ค่อนข้างตรง มุมนี้เฉียงขึ้นเล็กน้อยถึงมีเชิดและฐานเขียงมีร่องหลังน้ำนี่คือคุณสมบัติสมบูรณ์ครับพระนะครับอกผายแบบผอมมีร่องสังคติอยู่ตรงกลางนะครับคราวนี้เราลองดูใกล้ๆนะครับองค์นี้ก็มีความสวยงามนะครับในลักษณะของ พระแตกลายสังคโลกนะครับแตกลายรากผักชีด้วยนะครับ ซุ้มเนี่ยนะครับอย่างเรามองมุมเนี้ยเขาเรียกว่าซุ้มม้วนนะครับจริงๆคือการหดของเนื้อ ก็จะเห็นเป็นร่องเข้าไปเลยนะครับอ๋อแล้วก็ บริเวณด้านบนนะครับทะลุแบบผ้าซุ้มอันนี้เป็นคุณสมบัติ ของพิมพ์นี้เลยนะครับซึ่งผมทำเสมอครับมือลูบปุ๊บรู้เลยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยรอยตัดค่อนข้างเรียบแต่รอยแตกก็ปริแยกชัดเจนนะครับ แข้งสันนะครับ เราเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นสันนูนขึ้นมานะครับและจะชัดที่สุดตรงปลายเท้านะครับ นะครับอยู่เหนือเข่าด้านขวาเท้าซ้าย นะครับนี่คือลักษณะของชายจีวรนะครับ สูงขึ้นมาแต่ต่ำกว่าแขนเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่มีความสวยงามสมบูรณ์นะครับ และพระที่เป็นหนึกแกร่งนะครับก็คือลักษณะสำคัญคือเราจะพบกลุ่มที่เป็นรอยปูไต่ครับ อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูกล้องกำลังสูงนะครับ นี่นะครับพระเนี่ยเป็นลักษณะเห็นชัดเจนนะครับแตกลายสังคโลกแบบลายรากผักชีนะครับ ร่องรอยก็คือจากการแยกส่วนเนื้อพระเนี่ยเนื้อพระหนึกนะครับ ออกขาวสวยด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เราจะเห็นชัดเจนนี่ต่างกันครับนี่คือแร่เหล็กนะครับไม่ใช่พระซุ้มกอนะครับ เป็นกลุ่มที่มีสนิมแร่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะแดง แก่นะครับน้ำตาลด้วยนะครับ ถ้าบางอันก็จะมีลักษณะเนี่ยเป็นสีของสนิมแร่เนี่ยกระจายออกมานะครับส่วนด้านใบหน้าองค์พระนะครับพระพักก็มีพระซุ้มกอกำแพงเพชรอยู่นะครับ บนองค์พระนะครับตรงนี้จะเป็นร่องนะครับสังคติมาพระอกผายนี่เป็นแร่เหล็กดำนะครับซึ่งใน บรรมาตรฐานเราเนี่ยมันเป็นสมมุติบัญญัติของเราเนี่ยเราก็เรียกเหล็กไหลไพดำนะครับ เพื่อให้สู่การ เรียกง่ายนะครับแล้วก็จะมีพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับกระจายอยู่เต็มองค์นะครับบริเวณนี้เป็นแข้งสันนะครับเห็นลักษณะการนูนชัดเจน ในส่วนของความมันเงาผลึกนะครับมีนะครับมี ซึ่งอันนี้ก็ จะพบในพระที่เป็นกลุ่มปืนปูนเปลือกหอยที่เป็นพระสมเด็จเราเจอนะครับเป็นลักษณะฟิล์มมันวาวนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นนะครับเนี่ยเราจะพบกลุ่มที่เป็นผงวิเศษทั้งห้านะครับก็จะมีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขาวขุ่นมันนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับฐานเขียงด้านนี้ค่อนข้างจะสอบตรงนะครับด้านขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ผิวเนี่ยนะครับก็ มีลักษณะทั้งผิวสังขยาด้วยนะครับแล้วก็ มีกลุ่มที่เป็นรอยปูไต่ด้วยนะครับถือว่า มีมวลสารอยู่มากนะครับเพียงแต่ว่า จุดที่เป็นผงตะไบทองจริงๆเนี่ยก็ อาจจะยังต้องหานะครับแต่มีนะครับ คือภาพที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้ก็คือผ่านมาตรฐาน ในการตรวจหมดแล้วนะครับ นะครับนี่เป็นองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับเป็นพระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของนะครับท่านเห็นเบอร์ของตัวเองแล้วก็อย่าลืมนะครับส่งแชร์ไปด้วยเพราะว่าเราดูทุกช่วงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูช่วงเวลาที่เท่าๆกัน นะครับว่าใครมีการโหวตมามากด้วยนะครับแล้วก็ได้รับการวิวด้วยนะครับดูยอดวิวด้วยนะครับรวมๆกันนะครับทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ